แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
อื้อฮือ
วันนี้นะคะเรายังคงแจกชัวร์แจกจริงแน่นอนและเป็นของรางวัลใหม่ด้วยค่ะวันนี้เป็นเครื่องทำน้ำแข็ง
อืม
คลายร้อนกันเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ส่วนวันนี้ค่ะบอกเลยว่าใครเนี่ยที่ยังไม่ได้ส่งชื่อต้องส่งมาใหม่นะคะเพราะว่าเดือนใหม่แล้วอย่าลืมนะคะวิธีการสแกน
อืม
QR Code ตรงนี้ง่ายๆเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
ส่วนช่วงช่วยกันแซบทางด้านนู้น
ยังไง โอ้โฮ
ใครชอบกินโจ๊กบ้าง
โอ๊ยชอบ
ผม
บอกเลยว่าร้านนี้เด็ดและไม่ได้มีแค่โจ๊กมีก๋วยจั๊บมีเกาเหลามีขนมเปี๊ยะตบท้ายด้วย
อืม โอ๊ย
โอ้โฮของดีทั้งนั้นเลย
นี่แอบเห็นแล้วหมูเขาชิ้นเบ้อเริ่มเลยอะชอบ
ใช
ร้าน่นี้อยู่สมุทรปราการแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าจะบอกว่ายังไงบ้างส่วนข้างๆนี้เลยค่ะเป็นงานฝีมือผู้ต้องขัง
ครับ นี่ อืม
อืม
อ๋อ
เป็นงาน handmade 100% เลยคุณผู้ชมค่ะวันนี้อุดหนุนกันเยอะๆเลยนะคะเพราะว่าหมวกแบบนี้กำลังเป็นที่นิยมเลยเป็นหมวก่ถัก
ครับ ใช
อ๋อ
ใส่เก๋ๆใช่
สไตล์ญี่ปุ่นน่ารัก ส่วนตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่า
โอ้โฮ ครับ
ตาแตก
ฮะใครต่อยตา
ไม่มีใครต่อยตาค่ะแต่ตอนนี้ดิฉันหิวมากเลย
อ๋อ อ๋อ
เอาใจคนชอบกินจิ้มจุ่มแต่ว่าร้านนี้ไม่ใช่จิ้มจุ่มแบบปกตินะเพราะเป็นจิ้มจุ่มแบบมีเนื้อ
อืม
dry age แล้วมีน้ำซุปเนี่ยให้เลือกถึง3ซุปด้วยกันจะเป็นยังไงไปแซ่บกับเสือจิ้มจุ่ม
โอ้โฮ
ไทยแซ่บ ถ้าเป็นเรื่องจิ้มจุ่มร้านนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน กับร้านเสือจิ้มจุ่มที่มีน้ำซุปให้เลือกถึง 3 สูตร สูตรสมุนไพร สูตรอ่อมข้าวคั่ว และสูตรพี่เสือเล่นน้ำที่เป็นน้ำซุปสูตรเฉพาะของทางร้าน ส่วนเมนูจุ่มขอแนะนำชุดพี่เสือล่าเนื้อ เสิร์ฟเนื้อไทยวากิว dry age ระยะเวลา 30-45 วัน เนื้อนุ่ม หอม อร่อย หรือใครไม่ทานเนื้อ ยังมีชุดแม่หมูลงทะเล ชุดหมูตอกไข่ให้เลือกทาน นอกจากนี้ยังมีเมนูอีสานแซ่บนัว ขอแนะนำซอยจุเนื้อวากิว dry age แตงโมแซ่บเวอร์ก้อยเนื้อวากิวเกรดซาซิมิตำถาดเสือโคร่งซี่โครงหมูอ่อปลาร้าซอสเกรวี่ และยังมีอีกหลายเมนู วันนี้จะมีอะไรน่าทานอีกบ้าง ไปชมพร้อมกันในรายการเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณเคนค่ะ เจ้าของร้านเสือจิ้มจุ่ม สวัสดีค่
สวัสดีครับคุณเคนค
สวัสดี
ะ
รับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ก่อนอื่น แหมต้องถามถึงชื่อร้านก่อนเลยครับคุณเคนเสือจิ้มจุ่ม
อืม
ทำไมต้องชื่อนี้ฮะ
ได้ครับ เสือจิ้มจุ่มนะครับของเราเนี่ยมีที่มาจากการที่ทีมงานของเราเปรียบเสมือนเสือ
ค่ะ
หือ
ที่ตั้งใจคัดสรรวัตถุดิบที่สดใหม่ครับเพราะเสือเนี่ยจะไม่ล่าเหยื่อที่ตายแล้ว
อ๋
อ๋อ
ใช
อ
สดให่ม่เท่านั้นเอามาให้คนได้ทานกัน
สดใหม่เท่านั้น ถูกต้องเลยครับผม
เออแล้วจุดเด่นของเสือจิ้มจุ่มคืออะไรครับ
ของเราถ้าพูดถึงเสือจิ้มจุ่มก็ต้องจิ้มจุ่มเลยครับผม
อืม
ใช่ครับ
ยังไงฮะ
อย่างเริ่มจากน้ำซุปก่อนนะครับ
ค่ะ
ของที่ร้านเนี่ยจะมีน้ำซุปให้เลือกถึง3แบบก็คือมีน้ำซุปสมุนไพรนะครับแล้วก็มีน้ำซุปอ่อมซึ่งวันนี้พอดีไม่ได้เอามาแต่ก็
อืม อืม ค่ะ
มีตัวผักหวานป่าปลาย่างตัวนี้เป็น signature ที่เราดึงวัตถุดิบท้องถิ่นอย่างผักหวานป่ากับปลากดย่างมาใส่ลงไปครับผม
มันก็จะหอมมากขึ้น
ถูกต้องเลยครับ
อ๋อแสดงว่ามีน้ำซุปให้เลือกถึง3แบบด้วยกัน
โอ๊ย
ใช่ครับผม
แต่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเสือจิ้มจุ่มเนี่ย
ใช่
เนื้อ
เนื้อต้องมาก่อนเลย
เห็นคุณแพมพูดด้วยเป็น dry age
ใช่เลยครับผม
มันยังไงครับ
เป็นอืม
ก็อย่างที่ร้านนะครับจะมีชุดเสือล่าเนื้อนะครับตัวเนี้ยจะเป็นเนื้อวากิว
ค่ะ
Dry Age เสิร์ฟมา 3ส่วนนะครับก็จะมีพวกพับนอกพับในสะโพกแล้วก็ในส่วนของน่องลายด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นเซต จะเป็นแบบแยกเป็นถาดก็ได้ หรือว่าเซตแบบข้างหน้าก็ได้
ใช่
เดี๋ยวคุณผู้ชมเห็น
ใช่ครับ
คือบอกเลยว่าเนื้อเขาน่ากินมาก
อ๋อขอบคุณมากเลย
อืม
สายเนื้อเห็นแล้วต้องแบบกรีดร้องว่าฉัน
ครับ
ใช่
อยากเป็นเสือเดี๋ยวนี้
อ้อเป็นเนื้อวากิวไทยเหรอครับ
<chuckles> ใช่ครับก็อันนี้เราจะจับมือกับฟาร์มที่สกลนครนะครับก็จะเป็น
อืม
อืม
เนื้อไทยวากิวแล้วเราก็มา dry age ก่อนเพื่อให้มันนุ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
น่ะ มันยิ่งเพิ่มรสชาติ
อืม
ใช
ก็ยิ่ง่นุ่มมากขึ้น
ใช่
เซตนี้
อุ๊ย
ครับผม
ที่มีทั้งพับในพับนอกพับผ่าอะไรนะครับ
อาไม่ใช่
<laughs> ผ่าไม่มี
อ๋อมีอีกมี4ส่วนด้วยกันราคาเท่าไรครับเซตนี้
<chuckles> มี4 ส่วนตัวนี้585บาทครับผม
585คือทั้งเซตมีผักด้วย
จานใหญ่มาก
ใช่ครับผม
ใหญ่มากนะ
ใช่จานใหญ่ครับจานใหญ่ครับ
อันนี้สำหรับคนรักเนื้อพลาดไม่ได้แต่
ใช่ครับ พลาดไม่ได้เลย
อืม
ว่าถ้าเกิดว่าไม่ทานเนื้อ
ครับ
มีหมูให้ไหมคะ
ไม่ทานเนื้อของเราก็จะมีชุดหมูเริ่มต้นตัวนี้จะเป็นชื่อชุดหมูต่อไข่ก็ราคาเพียง199บาท
ค่ะ อามีผักด้วย
นะครับผม
199
ใช่ครับมีหมูแล้วก็ผักแล้วก็ถ้าเกิดมาหลายท่านก็จะนำเป็นตัวชุดแม่หมูลงทะเล
หือ
นะครับ
อ๋อ
อย่างชุดนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งหมู2ส่วนก็
แม่หมูลงทะเล
ค่ะ
คือเป็นสันคอกับ3ชั้นแล้วก็มีในส่วนของซีฟูดก็มีกุ้งหอยเชลล์ปลาหมึกหอยแมลงภู่แล้วก็มีผักครบถ้วนเลยครับ
ครับ
ต้องกินกี่คนคะคุณ
ในชุด
อืม
ประมาณ 4-6คนได้เลยครับชุดนี้
เคนอันเนี้ย เนาะ
4-6คน
ใช่ครับ
ถาดใหญ่มากคุณผู้ชม คือร้านนี้เขาเหมือนเน้นไปเป็นครอบครัว
ใช่ๆตัวนี้ได้2น้ำซุปเลย
อันนี้ผมถามหนึ่งเลือกได้กี่น้ำซุปครับอันนี้ อ๋อ2น้ำซุปด้วย
อ
ได้2น้ำซุปเลยครับ
ก็คือ2 หม้ออย่างงี้ใช่ไหม
ืม
2 หม้อได้เลยใช่ครับผม
ครับ โอ๊ยราคาเท่าไรครับ
ตัวนั้นอยู่ที่895บาทครับผม
น่ากินมาก ราคาก็ดี
ไม่แพง
ไม่แพงจริงๆ
ใช่
ให้
นะครับ
ครับไม่แพง
เยอะจัดเต็มจริงๆ มาถัดมาทางนี้บ้าง
ครับ
ปลา อันนี้เป็นปลาอะไรคะคุณเคน
ตัวนี้จะเป็นปลากะพงของที่ร้านเนี่ยเราใช้ปลาเป็นนะครับพอลูกค้าสั่งเนี่ยเราก็จะถึงแล่เพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยข้อดีของปลาเป็นคือมันจะไม่เหม็นคาวแล้วก็ที่สำคัญเนื้อมันจะหวานขึ้นนะ
ครับ
นี
ครับ
อืม
่
ใช่
เพราะว่าเขาไม่ใช่สดนะ เป็นจ้ะ
ๆเป็นเลยจ้ะ
เพราะฉะนั้นหวานแน่นอนค่ะคุณ
<chuckles> เป็นเลยจ้ะ
ใช่ครับผม
ผู้ชม แล้วก็ยังมีทั้งปลาหมึกด้วยหอย
เออ
ปลาหมึกหอย
เชลล์ด้วย
มีซีฟูดหลาก
เชลล์
มีให้เลือกหมดเลย
หลายแต่ถัดมาในเรื่องของแบบพาส้มตำบ้าง
ใช่
อืม
อันนี้ก็เด็ดไม่แพ้กันเหรอครับ
ส้มตำ อืม <coughs>
อะไรครับเนี่ย
อย่างเริ่มต้นชุดนี้เลยครับด้วยส้มตำถาดนะครับผม
ค่ะ
อืม
ส้มตำถาดของเราก็จะมีพวกซีฟูดรวมด้วยแล้วก็รวมไปถึงไก่ย่างอยู่ในส้มตำถาดด้วยเลยครับผม
โอ้โฮ
โอ้โฮเยอะๆ
เดี๋ยวที่ร้านเราให้เยอะๆอย่างงี้จริงๆไหมคะคุณเคน
เยอะอย่างงี้จริงๆเลยครับ
ไซซ์นี้เลยนะ
ไซซ์นี้เลยครับตรงปกไม่จกตาครับ
กี่บาท
300ไหมครับประมาณ300-400ไหม
199เท่านั้นครับ
ฮะ
199
จริงๆครับ
โอ๊ย
โอ้โฮครบเครื่อง
ครับ
โอ้โฮ
น่ากินมาก
มีเมนูอื่นด้วยเกี่ยวกับส้มตำมีอะไรอีกครับ
ใช่ ก็อย่างส้มตำของเราเนี่ยก็จะมีทั้งตำไหลบัวกุ้งสดนะครับ
ค
ครับ
มี่เส้นอีกแบบหนึ่งเป็นเขาเรียกตำหลวงพระบางนะครับผม
ะ อื
เออ
ม
ของที่ร้านเนี่ยเราจะใช้ปลาร้าที่พัฒนาร่วมกับวิสาหกิจชุมชนนะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมซึ่งเนี่ยจะผ่านการฆ่าเชื้อทำให้ปราศจากเชื้อแล้วก็ที่สำคัญจะไม่เหม็น
อืม
สะอาด
ปลอดภัย
สะอาดปลอดภัยนัว
นัวคนที่ไม่กินปลาร้าลองมากินที่นี่
ลองได้ครับ
อืม
อา
รสชาติมันจะไม่เหม็น
นี
นี่และที่กำลัง
่
ใช่ครับ
เป็นกระแสในโลกนิยมเลย
ใช่
ก็คือซอยจุ๊
ซอยจุ๊เลยครับ
ยังไงครับ
ใช่ไหม
ที่ร้านนี่ต้องขอพูดเลยครับเมนูนี้เพราะว่าของเราเนี่ยใช้ตัวเนื้อเป็นวากิวตัวเกรดซาซิมิเลยครับ Dry age มาแล้วด้วยนะครับเพราะ
ค่ะ
นี่นะครับ
ฉะนั้นเนี่ยข้อดีของมันก็คือว่ามันจะนุ่มไม่เหนียวนะครับแล้วก็เสิร์ฟคู่กับแจ่วขมพร้อมผักพื้นบ้านด้วยนะครับผม
โอ้โฮ แจ่วขมในรูปแบบของทางอีสานจริงๆนี
ถูกต้องใช่ครับมีการใส่ดีเข้าไป
่
อื้อฮือ
ปริมาณนิดหน่อยไม่เยอะมากครับผม
คือขมกำลังดีใช่ไหมคุณป๊อปปี้รสชาติเป็นยังไงเนื้อเขา
ขมกำลังพอดี พอได้ไหมครับ
ต้องอุ๊ยอย่าใช้คำว่าพอได้ครับเรียกว่าอร่อยมากผมไปกินซอยจุ๊เนี่ยครั้งแรกในชีวิต
<chuckles> อ๋อ อ๋อเหรอครับ
เนื้อนุ่ม
อ๋อ
นุ่มแบบว่าละลายในปากรวมถึงน้ำจิ้มเขาอะมันแจ่วมีความเผ็ดมีความขมนิดๆมันนัวไปหมดเลยในปาก
อา อืม
อา
ผมว่าใครที่ไม่เคยลองมาเริ่มต้นแบบนี้อร่อยมาก
โอ้โฮ ติดใจแน่นอน
ติดใจเลยครับผม
นี่แล้วก็ยังไม่หมดยังเห็นด้านนี้มีแตงโมอันนี้แตงโม
ครับผม
เออ
อะไรคะคุณเคน
ตัวเนี้ยครับเราต้องการทำให้เห็นว่าอาหารอีสานเนี่ยก็มี appetizer ได้เราก็เอา
อืม
อ๋อ
แตงโมสายพันธุ์กินนารีเนี่ยมาแช่ให้เย็นจัดก่อนนะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ราดคู่กับน้ำส้มตำแบบนัวๆสไตล์เหมือนกับเรารับแขกด้วยผลไม้แช่เย็นแต่สไตล์
อืม
อื้อฮือ
อีสานอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมีปลาร้าด้วยถูกไหมครับ
โอ้โฮ
ใช่ครับผม
โอ้โฮ ตายแล้วนี่เป็นออเดิร์ฟ
สดชื่นและแซ่บอะ
เออแบบใหม่นะต้อง
อา <chuckles>
อืม
ลองทานเหมือนกันถัดมาครับก้อย
ครับผม ถัดมาก็จะเป็นก้อยนะครับผมตัวนี้ก็ยังคงใช้ตัวเนื้อเกรดวากิวอยู่นะครับ
อืม
อื
ผมใช่
นี่
ม
ครับแต่ว่าเราเอามาปรุง
ก็แบบจากซอยจุ๊มาไหมครับ
ใช่ครับตัวเดียวกัน
เป็นเนื้อเดียวกันเลยใช่ไหมครับ
เนื้อเดียวกันเลยครับเราจะใช้ส่วนหัวไหล่ซึ่งจะมีความกรุบแล้วก็เด้งๆในปากนิดหนึ่ง
อืม
อื้อ
ครับผม
อื้อ
ฮือ
ใช่ต้องคัดชิ้นส่วนที่มาทำด้วยนะครับ
ฮือ นี่ไม่
ใช่
ใช่ไหม
ธรรมดาเรียกว่าพรีเมียมสุด
เขาคัดมาแล้วว่าตรงไหนต้องเอามาทำอะไร
ถูกต้องครับ
ๆถูกต้องมีก้อยก็ต้องมีโป้งครับ
อ้าว
ใช่
ไม่ใช่ครับซี่โครง
<laughs>
คุณเคนซี่โครงนี่ยังไงครับ
มุก
ได้ครับซี่โครงเนี้ยเราต้องการทำให้เห็นว่าอาหารอีสานเนี่ยก็สามารถทำให้เป็นฟิวชันสมัยใหม่ได้โดยการที่มาเอาะคือตุ๋นกับน้ำปลาร้าก่อน
อืม
อืม
แล้วก็เอามาย่างแล้วเสิร์ฟกับซอสเกรวี่
โอ้โฮ
อา
คู่กับตัวฟักทอง butternut ครับผม
เหรออันนี้ฟักทองอ๋อ
อา ใช่เป็นฟักทองแบบสายพันธุ์ butternut ครับผมอืม
เพราะฉะนั้นมันจะได้อีกรสชาติหนึ่ง
ได้รสชาติหนึ่งครับ
ที่ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนแน่นอน
รับประกันเลยครับผม
อืม
โอ้
เอาอย่างงี้
ตัวนี้ก็เป็นแนวฟิวชันครับ
ผมว่าเมนูหลากหลายมากแล้วก็ต้องไปทานมากส่วนใหญ่ไปเป็นครอบครัวก็ได้ไปคนเดียวก็ได้เนาะ
คนเดียวก็มีครับ
ร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ร้านตั้งอยู่บริเวณซอยรามคำแหง 147 นะครับผมเปิดทุกวันนะครับผมตั้งแต่เที่ยงจนถึง5ทุ่มครับ
อา
อืม
ก็คือวันนี้คุณผู้ชมดูเสร็จแล้วไปได้เลยเพราะว่าน่ากินมาก
ไปได้เลย
ใช่
น่ากินมากๆคุณผู้ชมไปกันนะคะร้านนี้รับรองถูกใจแน่นอนวันนี้ขอบคุณคุณเคนมาก
ยินดี
ขอบคุณ
เลยค่
ขอบพระคุณมากเลยครับ
เคนมากครับนะฮะ
ะ
ขอบพระคุณมากเลยครับขอบพระคุณมากเลยครับ
ส่วน ขอบคุณครับผมนะฮะส่วนช่วงหน้าในช่วงของช่วยกันแซ่บครับใครที่อยากทานโจ๊กจั๊บเหลาเปี๊ยะ
ฮะเป็นยังไงนะ
มีทั้งโจ๊กมีทั้งก๋วยจั๊บมีทั้งเกาเหลาแล้วก็มีขนมเปี๊ยะ
อ๋อ
นะฮะแล้วก็ยังมีงานคราฟต์เป็นงาน handmade ด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันครับ
จ้ะ โอเคค่ะ
พลาซ่า พลาซ่า
ช่วยกันแซ่บมาแล้วนะคะ วันนี้ค่ะใครชอบกินโจ๊กบ้างนี้เลยค่ะร้านโจ๊กจับเหลา
อื ม ค่ะ
โจ๊กของเขานะคุณผู้ชมทางด้านนี้เลย จุดเด่นเนี่ยต้องบอกว่าหมูเด้งเนี่ยแหละ แล้วเป็นหมูเด้งก้อนโต
อืม จริงโตมาก
ให้แบบนี้แล้วข้าวของเขาจะมีความข้น
ๆอ๋อ
มันจะไม่ใสอ่ะพี่ฝน
อา
เพราะฉะนั้นข้นทุกคำเลยราคาเริ่มต้น 40 บาทได้แบบนี้แล้วมีไข่ออนเซ็นด้วย
โอ้โฮ
ข้างๆบ้างจักรพรรดิจ้ะ
โอ้โฮ
เพิ่มไข่มีไข่ออนเซ็นนะมีไข่เค็มไข่เยี่ยวม้าแล้วมีเครื่องในด้วย
ค่ะ อืม อืม โอ้โฮ
แล้วจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของร้านนี้คือเครื่องในของเขาอ่ะไม่เหม็นคาวเนี่ยสำคัญมากๆกินได้เรื่อยๆเลย
แสดงว่าเขาทำสะอาด
เนี่ยพี่ฝนเห็นปุ๊บพี่ฝนยังถามเลยร้านอยู่ไหนคะอยากไปกิน่มากเลยอ่ะนอกจากนั้นแล้วที่เห็นอยู่ตรงนี้คือก๋วยเตี๋ยวแห้งค่ะ
อืม ใช อ๋อ
มีทั้งก๋วยเตี๋ยวแห้งแบบต้มยำนะคะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแห้งแบบธรรมดาอย่างต้มยำอ่ะเขาบอกว่าถั่วก็คั่วเองมะนาวก็สด
อืม อืม
แล้วยังมีก๋วยจั๊บด้วยทางด้านนี้คือก๋วยจั๊บนะ
โอ้โฮ อ๋อ
แต่ที่เห็นอยู่เนี่ยกลับไปเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ใช่ไหม
ใช่ก๋วยเตี๋ยวแห้งของชอบเลยอะแล้วมีไข่ออนเซ็นด้วยแล้วสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาหมูด้วยไหมหรือจะใส่เครื่องในอะไรยังไงคือบอกเขาได้เลยนะคะก๋วยจั๊บก็น่ากินเกาเหลาก็น่ากินแล้วทางด้านหน้าเนี่ยเป็นข้าวต้มแห้ง
เออ ใช่น่ากิน อ๋อค่ะ
ข้าวต้มแห้งเลือกได้เลยจะเอาเครื่องในไหมหรือจะเอาหมูอย่างเดียวแต่ที่สำคัญเลยคือน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาราดเลยค่ะ
<gasps>
น้ำจิ้มเขาแซ่บมากพี่ฝนพริกเขาก็ทำเองใส่กระเทียมลงไปใส่มะนาวลงไปมันมีความหอมคุณผู้ชม
โอ้โฮ อา โอ๊ย ตายแล้วน่ากิน
เทไปกินอุ้ยแล้วก็มีน้ำซุปร้อนๆเนาะแล้วตบท้ายด้วยขนมเปี๊ยะค่ะ
อืม นี่มีเปี๊ยะไปอีก
ขนมเปี๊ยะของเขาอ่ะมันจะแป้งบางพี่ฝนแล้วมีความนุ่มเห็นไหมมีฝอยทองมีไข่เค็มมีถั่วมีทุกอย่างเลยไปเหอะร้านเนี้ยอยู่สมุทรปราการนี่เอง
อ๋อ เออ อาไม่ไกลเอาเป็นว่าตอนแรกถามเขาบอกอยู่สมุทรปราการตอนแรกคิดว่าไกลแต่ตอนนี้คิดว่าที่ไหนฉันก็จะไปแล้วแหละ
ต้องไปแล้วล่ะแล้วจะบอกว่าถ้าบอกว่ามาจากรายการแซ่บพาซ่าลดไปเลย
เออ โอ๊ยน่ากินมากไปกันค่ะ
3%โทรมาเลยนะคะส่วนทางด้านนี้ค่ะนี่คือฝีมือของผู้ต้องขังนะพี่ฝน
อืม สวย
มีอะไรบ้างที่เห็นอยู่คือกระเป๋า
อืม ค่ะ
เนี่ยเป็น handmade นะคุณผู้ชม
อืม
วันนี้อยากให้อุดหนุนกันเนี่ยกระเป๋าเขาน่ารักมากเป็นแบบปักเลย
อา
หมวกนี่ก็ปัก
ถักเองด้วย
ถักแล้วก็เนี่ย ทำเองออกแบบเองดีไซน์เองหมด
ปักด้วย อ้อ สวยจังเลย
สีน้ำตาลที่พี่ฝนกำลังใส่ไหมลองดูไหมเข้ากับชุดพี่ฝนพอดีเลยดูสิ
ได้อาอันนี้ น่ารักอะเดี๋ยวนี้
ราคาเริ่มต้นนะคะ350
มี
บาทกว่าจะได้แบบนี้มันใช้เวลานะ
350โอ๊ย
ใช่ไหมแล้วมันใส่สบายมันเบานุ่มแต่ว่าแข็งแรงคงทนแน่นอน่ค่ะ
นุ่ม ใช่ ใช อุดหนุนกันค่ะ
อุดหนุนกันได้เลยแล้วก็มีกระเป๋าใส่เครื่องสำอางอะไรแบบนี้แบบผู้หญิงหน่อยสามารถเลือกลายได้เลยนะคะ
น่ารัก อืม ราคาเห็นบอกว่า200กว่าบาท
200 กว่าบาทคุณผู้ชมราคาดีมากๆแล้วก็ยังมีเป็นที่รองแก้วอะ
อืม ค่ะ
เพื่อทำให้แก้วมีความสวยงามมากยิ่งขึ้น
เขาก็ใช้การถักเหมือนกัน
นี่ใช้การถักเลยคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหม
สวยจังเลย
25 บาท
เออ
25 บาทเท่านั้นมีหลายสีหลายลายโอ้โหไปดูกันได้เลยเนี่ยร้านเรือนทานตะวันนะคะใครสนใจโทรมาเลย
อืม
0818511836 ค่ะอุดหนุนกันเยอะๆได้เลยอะเราไปแจกของรางวัลกันต่อดีกว่า
ไปเลยค่ะ
ไป
มาครับโอ้โหเรียกได้ว่ามายืนรอดูคุณผู้ชมขายของ น่าซื้อทั้งนั้นเลยอ่ะคุณแพม
อา
เดี๋ยวซื้อด้วยนะอุดหนุนด้วย
ได้ แน่นอนเอาล่ะครับวันนี้เรามาลุ้นผู้โชคดีกันครับ
เป็นใคร
เป็นคุณกรณิถาค่ะ
นี่เลยค่ะและวิธีลุ้นรับของรางวัลง่ายๆนะคะเพียงสแกน QR Code ตรงนี้มาได้เลยส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์มาค่ะและนี่คือเดือนใหม่
อืม
ต้องรีบส่งมาเพราะเห็นไหมคะชื่อน้อยอยู่เลยถ้ารีบส่งเนี่ยจะยิ่งมีโอกาสเป็นผู้โชคด
ถูกต้อง ใช่แล้วครับและของรางวัลก็ใหม่ด้วยเครื่องทำน้ำแข็ง
ี ใช่เป็นเครื่องทำน้ำแข็ง
เหมาะกับหน้าร้อนเหมาะ
ช่วงนี้ร้อน
<chuckles>
มาก
ๆเหมาะความหน้าร้อนแล้วก็เหมาะความน่ารักของผมมาก
อุ๊ย
เฮ้ยมีศัตรูข้างๆหัวเราะผมฮะ
หัวเราะ
334เขา
เขา
เสียงดัง
หัวเราะผม
บอกว่ามั่น
มาก
เออ
เขาบอกว่ามั่นมากแต่ว่าให้นะป๊อปปี้น่ารัก
<chuckles> อ๋อขอบคุณครับผมนะฮะและติดตามละครด้วยนะครับเย็นนี้ฮะโปงลางฮักอ่อนสอนครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ข้ามหมอหลวง
อาขอสาย 2 มาค่ะ
ซึ่งหมอหลวงนะฮะกำลังเข้มข้นเลยนะฮะทองอ้วนกับทองแท้กำลังจีบแม่บัวเลยครับ
อุ๊ยจริงเหรอ
มาวันนี้เป็นคุณนิสราค่ะ
นี่
รับสายด้วยนะคะเดี๋ยวโทรไปหา
เมื่อกี้ไม่รับสายใช่ไหม
เมื่อกี้ไม่รับสาย
อุ๊ยเสียดายมากเลยอะ
ซึ่งทิ้งท้ายของหมอหลวง
เออยังไง
ก็คืออยู่แม่บัวเอาผ้าคลุมไหล่ไปคืนพ่อทองแท้
อืม
ดูสิฮะว่าค่ำคืนนี้มันจะเข้มข้นขนาดไหน
อุ๊ย เหรอ
และมีผมด้วย
เฮ้ยทำอะไรอะ
สำคัญสำคัญตรงเนี้ยเหรอ
เอาไม่จริงๆไม่สำคัญที่ผมมาเนี่ยไม่สำคัญแต่แค่อยากพูด <chuckles> อยากให้รู้ว่ามีผมด้วยนะคืนนี้
อ้าว โอเค จ้ะๆๆ
เออ
<chuckles> นะครับผม
รอดูเลยรอดูป๊อปปี้ด้วย
ครับผมอ้าวขอให้รับสายนะคุณนิสรานะครับ
อืม นั่นสิ รับไหมนะ
รับหน่อยเร็วรับ
คุณผู้ชมส่งชื่อมาถ้าไม่รับนี่คืออ้าวรับ
ไม่ทัน
เอารับครับ
แล้ว สวัสดีค่ะคุณนิสราโทรจากรายการแซ่บพาซ่าส์นะคะ
พอดี
ค่ะ
พี่ขาอยู่จังหวัดอะไรจ๊ะ
อยู่ชลบุรีค่ะ
ชลบุร
ชลบุรีส่งีชื่อมาในแซ่บพาซ่าส์วันนี้เป็นผู้โชคดีได้รับไปเลยค่ะเครื่องทำน้ำแข็งจากสมาร์ทโฮ
เย
ยินดีด้ว้ย
ม ยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวพี่ขา
คุณอิสรา
ก่อนจะวางป๊อปปี้แบบขี้สงสัยนิดนึง
ใช่อยากรู้ว่าชอบช่วงไหนในรายการของแซ่บพาซ่าครับคุณอิสรา
ชอบช่วงนี้ที่สุดเลยค่ะ
ช่วงนี้
แจกของนี่แหละ
ช่วงแจกของ
ของฟรีของฟรีไง
แล้วอากาศเป็นยังไงบ้างครับที่ชลบุรี
อ๋อฝนตกแรงมากเลยค่ะเมื่อวานนี้
โอ้ใช่ออกข่าวน้ำท่วมด้วย
ที่กรุงเทพก็ตก
โอ้โหรักษาสุขภาพนะครับผมคุณอิสราครับ
จ้ะงั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
และแน่นอนครับทีมข่าวสามสีมารอเราแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีอะไรน่าสนใจบ้างครับพี่
วันนี้มีอะไรครับคุณน้องแหวน
วันนี้นะคะเมื่อกี้เพิ่งพูดถึงจังหวัดชลบุรีเรามีภาพบรรยากาศของคอนเสิร์ตสามสีสัญจรค่ะที่ไปจัดกันมาที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีบอกเลยว่า อัดแน่นจัดเต็มมากศิลปินกว่า 50 ชีวิตนะคุณ
โอ้โหจัดเต็มจริง
เลย
เราชมครับ
ครับผมเดี๋ยวติดตามกันนะครับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับ
ค่ะวันนี้พวกเรา
แซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพลาซ่า